โอ้ย เกือบจอดรถเหยียบครับผม นี่ครับ งามๆ เลยครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นอยากอยู่ฮกนะครับ อุ้ย ปาด ดอกใหญ่อยู่เด้อครับ เพิ่นฝังดินอยู่ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ทุกคนครับ นี่ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า Channel ในเสาร์วันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นะครับ หมายมื้อนี้บ่าวจอยก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ มาป่าบ้านหนองแปกครับ ป่าบ้าน ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็มาลุ้นมาชมกันครับว่ามื้อนี้บ่าวจอยสิได้สิหมานส่ำใดครับ ไปกันเลยครับ พี่น้องครับ รถมันมาจอดก่อนเห็ดกอเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โฮมเพิ่นครับ โฮมเห็ดกอครับ มาลุ้นกันครับว่าโฮมนี่สิยังบ่ครับ ขึ้นมาก็พ้อเลยครับ แต่ตอนนี้ก็เสียงรถวุ่นวันมาแล้วครับ แต่ว่าบ่าวจอยก็มาค่อนสิแจ้งเนาะครับ ตี 4 ตี 5 แล้วครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานบ่ครับ ก็ไปลุ้นกันกับบ่าวจอยครับผม ลุ้นกันเบิ่งครับ พี่น้องครับ นั่นครับ หม่องรถจอดครับ เห็นแต่ป้ายทะเบียนขาวๆ นั่นครับ หม่องไฟบ่าวจอยครับ ยังหลงเหลือให้ได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่สวยๆ เลยครับ โอ้ จีน้อยเพิ่นก็มีด้วยครับนี่ ข้างกันครับผม เก็บกันเลยครับ ตัวนี้จีน้อยเพิ่นครับ เอ้า ยังหลงเหลือให้ได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง งามๆ อยู่ครับ อุ้ย นี่ครับ งามๆ ครับ พี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ คันหนึ่งครับ เพิ่นก็มาหาคือกันเนาะ ผม นะครับ เห็ดหลังแหล่นะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็มาหาเงินนะครับ หาไปเลยครับ เพราะว่ามันเป็นกรรมสิทธิ์ของไผของมันเนาะครับเนาะ ต่างคนก็ต่างหาอยู่หากินครับผม ก็ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ กับบ่าวจอยครับ ว่ามื้อนี้สิได้สิหมานบ่ครับ แม่นครับ นี่ครับ ดอกจุ่มๆ เพิ่นต้องเกลี่ยจากใบตองเด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง บ่าวจอยก็มาจอดรถนะครับ ก็พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ฮ่มใหม่ครับ ไปลุ้นไปชมกันเลยครับ ว่ามื้อนี้สิยังเหลือบ่ครับ พุ้นละครับ ไฟแมงๆ อยู่พุ้นละครับพี่น้อง เพิ่นมาก่อนนะครับ นะครับ ดอกงามๆ ครับผม โอ้ ด้วงเพิ่นกินไปละครึ่งนึงนะครับเนาะ โอ้ย พี่น้อง คนหลายแฮงครับ แต่ว่าก็เป็นการดีครับ พี่น้อง หาอาชีพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนาะครับเนาะ เพราะว่าว่างจากเสร็จภารกิจไฮ่นาแล้ว ว้าวครับพี่น้อง สองดอกงามๆ ครับ เก็บไปเลยครับ เพิ่นไปลี้อยู่ในเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง งามครับ อ้าวครับพี่น้อง ฮ่มนี่สงสัยบ่ทันมีคนเข้าครับผม นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับ อุ้ย งามๆ ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ฮ่มเดียวกันครับพี่น้อง อู้ ฮ่มนี่มีแต่ดอกงามๆ ครับ คนบ่ทันได้มาครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิแจ้งแล้วครับ ฮ่มเดียวกันครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ งามๆ ครับ ว้าว นี่ครับผม ถ้าฮ่มใดเพิ่นบ่เข้าก็สิพอได้อยู่นะครับเนาะ มีแต่ดอกงามๆ อยู่ครับ โอ้ พี่น้อง ฮ่มเดียวกันครับนี่ พ้ออีกแล้วครับ สองดอกครับ สามดอกครับ กับดอกจูมเพิ่นอยู่ข้างๆ กันเนาะครับเนาะ อู้ เปิดแฮงบ่ได้แล้วครับ หญ้าคุบเปล่าครับ นี่ครับ หญ้าคุบเปล่าครับ อุ้ย งามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอาฮ่มเดียวกันครับบัดนี้ โอ้ ฮ่มนี่ได้ประมาณเกือบ 10 ดอกแล้วครับผม เจ็ดแปดดอกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นจีเพิ่นอีกจีหนึ่งครับ ดอกนี้งามๆ เลยครับพี่น้อง เอ้าครับ เห็ดแดงหนาหรือเห็ดหยังครับนี่ คือดอกใหญ่แท้ครับ นี่ครับ ว้าว งามครับ นกเขากับขันพอนกเขาครับ แจ้งหูแจ้งตามาแล้วครับ ดอกนี้งามๆ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ งามๆ ครับ อุ้ย ขาใหญ่แฮงครับพี่น้อง อุ้ย ดอกงามๆ ครับ ว้าว จุ่มๆ เลยครับ ว้าว พี่น้องครับ ถ้าแนมจากฝั่งนี้บ่เห็นเลยครับพี่น้อง เพิ่นเอาใบตองมาโปะหัวเพิ่นไว้ครับ <laughs> โอ้ย งามเลยครับดอกนี้ อุ้ย จุ่มๆ เลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นดีอยู่นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ งามครับ เก็บกันเลยครับ ดอกงามครับผม นี่ครับ งามเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นอยากอยู่ฮกนะครับ เอ้า โอ้ เพิ่นมาลอยกินนะครับนี่ครับ เจ้าของเพิ่นครับ เอาขวาซะเด้อ อุ้ย ขาใหญ่ๆ เลยครับดอกนี้ โอ้ ดอกนี้อยู่ฮกแฮงครับ โอ้ หมุนปลาเลยครับพี่น้อง ออกครับผม นี่ครับ งามๆ เลยครับ ว้าว ดอกนี้งามเลยครับ นี่ครับ พี่น้อง เปิด เอ้า ดอกหลุดเลยครับ อุ้ย ดอกมันหลุดเลยครับ เห็นดอกนี้ครับ เปิดใบตองขึ้น พ้ออีกดอกหนึ่งครับ ว้าว เห็นแต่ใบไม้ปกเพิ่นเนาะครับเนาะ อุ้ย ดอกนี้งามเลยครับ เก็บเลยครับ หนึ่งจีครับ เห็นดอกแดงๆ ครับพี่น้อง อุ้ย ปาด ดอกใหญ่อยู่เด้อครับ มันฝังดินอยู่ครับ ครับพี่น้อง ดอกใหญ่งามครับ ครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยครับ ผลงานมื้อนี้บ่าวจอยสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง เกือบเคิ่งตาอยู่ครับ ว่ามันไปก่อนหมู่อยู่ครับ มาแต่เดิก ไปฮอดพี่น้องเพิ่นละเต็มอยู่ครับ รถวุ่นวันวุ่นวันกันอยู่ครับ ครับ ก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ไปนำก้นเพิ่นเนาะ บ่าวจอยก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามาให้การติดตามรับชมบ่าวจอยกับน้องต่ายครับ ครับ บ่าวจอยก็ขอฝากนี่เด้อครับ เลาะป่า Channel แฟนเพจ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ คันถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวจอยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ บ่าวจอยก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ